สวัสดีค่ะทุกคนโม Channel Mo ค่ะ คิดถึงบรรยากาศร้านนี้กันไหมคะโมอยู่ที่ร้านปืนพินิจนะคะ ซึ่งหลายท่านอาจจะรู้สึกว่าร้านเนี้ยใน Facebook อ่ะหายไปนะคะ ก็คือเพจร้านเฮียไก่โดนปิดไปแล้วนั่นเองนะคะเฮียไก่ก็ฝากแจ้งมาว่าเปิดเพจใหม่แล้วนะคะ ชื่อว่าเพจร้านปืนพินิจมีคำว่าร้านข้างหน้าด้วยนะคะ ก็ไป search แล้วก็ติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะโมก็มาติดกล้องให้กับลูกค้าของเฮียไก่นะคะ ที่ซื้อ Sig Cross ไป เขาบอกว่าอยากได้กล้องที่เหมือนที่โมรีวิวติด Sig Cross ซึ่งก็คือตัวนี้นะคะ ก็คือ Vortex Venom กำลังการขยาย ห้าถึงยี่สิบห้า เท่าหน้าเลนส์ ห้าสิบหก ค่ะ แต่ว่าโมก็เอากล้องของ Vortex หลาย ๆ รุ่นมาให้เขาได้ชมกันอย่าง Diamondback Tactical นะคะ ที่เป็นรุ่นต่ำลงมา แล้วก็มีรุ่นที่สูงขึ้นมาด้วยนะคะ สูงกว่า Venom ก็จะเป็นตัว Vortex Strike Eagle นะคะ ซึ่งสเปคของ Strike Eagle เนี่ยก็จะลักษณะคล้ายคลึงกับ Venom มาก ๆ เลย แล้วก็อุปกรณ์อื่น ๆ นะคะ ที่ควรจะต้องติดปืนไรเฟิลที่สำคัญนะคะ ก็นำมาให้เขาเลือกเลยอย่างขาทรายก็จะมีของ Magpul แล้วก็มีของ ยู ที จี นะคะ รวมถึงขาทรายยอดนิยม และควรจะมีก็คือขาทราย Atlas นั่นเอง ราคาเป็นหมื่นเลยอันนี้ แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็จะมีตัว Muzzle Brake นะคะ ที่ใช้ในคลิปก็จะเป็นของ เอ็ม ดี ที แล้วก็ขาหรือแหวนเนี่ยที่มีคุณภาพนะคะ อันนี้ก็จะใช้ของ Element ค่ะ รวมถึงรางแปลงนะคะ ที่มาเอามาติดกับขาทรายเป็นราง M-Lock Picatinny โอเคค่ะ ก็สำหรับราคากล้องนะคะ อย่าง Venom ก็อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท Strike Eagle สูงขึ้นมา สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย แล้วก็ Diamondback Tactical นะคะ ก็จะมี สอง รุ่นย่อยก็คือตั้งแต่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย จนถึง สองหมื่น เลยค่ะ
คือเหมือนว่าถ้าเราประทับปุ๊บเราควรจะเห็นเห็นภาพแบบเต็มวงเลย
ไม่ได้
โดยที่แบบไม่ต้องควาน
อืม ไม่ไม่เต็ม
ไม่ก็คือต้องขยับหน้าเข้าใช่ไหม
ใช่
อ่างั้นเดี๋ยวผมเอา
เหมือนว่าผมต้องอยู่ระยะอย่างเงี้ย
อ่าอ่างั้นเดี๋ยวผมมาถอยกล้องออก
สรุปแล้วทางเจ้าของปืนก็เลือกติดตั้ง Vortex Venom ที่เหมือนกับในคลิปนะคะทุกคน คุณปิงก็ได้เริ่มทำการติดตั้งกล้องให้ค่ะ จะมีการให้เจ้าของเนี่ยลองทาบตำแหน่งที่ใช้งานจริงเพื่อปรับกล้องให้เข้ากับสรีระเบื้องต้นก่อน แล้วเราก็จะเริ่มล็อกกล้องไว้ค่ะ แล้วก็จะมีการจัดท่าใหม่สอนวิธีการใช้งานเบื้องต้นของกล้องอันนี้นะคะ
นี่สิบก็คือจะเห็นยากมาก ถ้าลืมตาแล้วเราไม่ต้องแบบเอ๊ะ
นอกจากนี้ก็จะมีการย้ำเตือนนะคะ
หน้า
แล้วก็สอนวิธีไขให้รู้น้ำหนักการไขประแจนะคะ
ก็คือผมตั้งไว้สามสิบปอนด์เลย อ่ามันจะประมาณนี้
ซึ่งหลายๆท่านก็ไม่มีประแจปอนเนาะก็ไม่รู้ว่าน้ำหนักที่ควรไขเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะคะ
ถ้าตัวล่างจะแน่นหนึ่งนิดนึง ค่อนข้าง ปัดแล้ว
อันนี้ก็คือให้รู้ว่าน้ำหนักควรจะลงแรงประมาณเท่าไหร่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โอน แล้วก็ให้ โอนห้าร้อย
ถัดมาก็เป็น Muzzle Brake ของ เอ็ม ดี ที นะคะ ที่ยิงแล้วเพื่อนข้างๆเกลียดแน่นอน
ถึงจะออกนะ
สามารถระบายแก๊สได้ดีแล้วก็ลด
เหมือนตามันต้อง ค่อยๆ
recoil ได้ดีมากๆเลยค่ะ
มันจะแปลกนิดนึง
ทำการติดตั้งของแถมที่แถมมาในกล่องกล้องนะคะ อย่างก้านปรับกำลังการขยายที่ออกแบบมาได้สวยงามนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ทำให้เราใช้งานได้สะดวกมากขึ้น สุดท้ายนะคะก็จะทำการ boresight เป็นการตั้งกล้องเบื้องต้นเพื่อให้ทางเจ้าของสามารถไปตั้งกล้องที่สนามได้ง่ายขึ้นค่ะ ขาทราย ยู ที จี Recon นะคะ สามารถปรับได้หลายระดับแล้วก็แข็งแรงทนทานมากเลยค่ะทุกคน
ไปทางใต้
โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็ติดกล้อง
วันเดียวก็ถึง
Muzzle Brake ก็
จันทบุรีจันทบุรี
หล่อขึ้นเยอะเลย น้องดูยาวขึ้นนะคะ
จันทบุรี
ส่วน ขาทรายนี่ก็ออกไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวกำลังจะลงกล่องแล้วนะคะ
สองวันถึง แต่แต่โดยค่าเฉลี่ยก็จะวันสองวันไม่เกินนี้ไม่เกินสองครับ
เท่จริงๆ บ๊ายบายค่ะ
มันมีเลขอะไรให้